ใครๆหลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะพักผ่อนน้อยนอนดึกหน้าโสมแค่2อาทีต่อวันเท่านั้นบำรุงล้ำลึกถึงระดับเซลล์แกเจ๊สุดปังที่บอกเลยว่าตอนนี้กินตกหลุมรักเขามากๆเลยนะคะแล้วก็บำรุงลำลึกได้ถึงระดับขั้นเซลล์ไปเลยนะจ๊ะก็คือนี่ค่ะ2ตัวนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง New Skin Boost นะคะรุ่น Age Lock Boost ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ Age Lock Boost Activating Treatment ค่ะ2ตัวนี้แหละคะ่ะที่เป็น2คู่ใจและกําลังมาแรงสําหรับกินมากๆเลยค่ะเขาสามารถบูสต์ผิวของเรานะคะให้สว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็เร้นอิ่มฟูฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะเดี๋ยวกินจะไปล้างหน้ามาให้ดูนะคะแล้วหลังจากนั้นเราไปเจอกันค่ะไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกินก็ล้างหน้าเสร็จเจรียบร้อยนะคะก็นี่คือสภาพผิวหน้าจริงของเราแล้วก็คือพ่ชพมไมุ่กคนก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะคือนี่ค่ะตัวนี้นะคะวิธีการของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะแค่เปิดเครื่องอย่างนี้ค่ะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้โอเคพอเราเปิดไฟเสร็จป,ปุ๊บใช่ไหมคะเราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะปั๊มทิชเมนตัวนี้นะคะนี่ค่ะ3มปั๊มค่ะทุกคนนี่ค่ะ ถนะามไปตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามจะไม่ใช้มือนะเราจะใช้เครื่องตัวนี้แหละถูไปที่หน้าเราเราจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนนะคะเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีในการทํางานของเขานะคะแล้วก็ขานะะาดยังไม่เริ่มเปิดเครื่องนะก็รู้สึกว่าฉ่ำน,น้ํามากแล้วอะอันนี้บอกเลยว่าแบบไม่ต้องใช้มือทาเลยะคะ่ะคือตัวเนื้อทีมของเขาหรือเจลเนี่ยที่ใช้คู่กันเนี่ยก็คือแบบมันดีอะไม่หนักหน้าเลยอะ เราก็เริ่มทําได้เลยค่ะเกยการไราขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่าก็จะเสียงฟิตฟิตอ่ะเราก็เริ่มทําได้เลยอี๋ค่ะแล้วก็ทาไปเรื่อยค่ะจนกว่าเครื่องเขาจะปิดนะคะที่บอกเลยว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเห็นป่ะที่เราได้ยินเสียงอ่ะคือเขาอ่ะจะปล่อยเหมือนแบบกระแสรูปแบบพิเศษค่ะเพื่อไปกระตุ้นผิวเรานะคะคือตอนนี้กินรู้สึกได้ว่าผิวมีความแบบ ู้สึกเย็นๆอะรู้สึกเย็นๆเหมือนเราก็เครื่องเนี่ยกำลังกระตุ้นผิวอยู่โอ้รู้สึกดีมากฟินมากเลยค่ะทุกคน,กกนกและที่สำคัญนะคะตัวเจ้านุมสกินบูทนี่นะคะตัวนี้นะคะเขาก็ผ่านการรับรองจากออยยด้วยค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะและที่สำคัญนะคะเขาว่ายังม,มีเรื่องของการออ้าวสิ่งเพิพูดไม่จบเลยก็คือเสร็จแล้วนะคะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนี้ยเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะมันจะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะให้ดูก็จะมีความเหมือนแบบหนนนน้้าาอิมูขึ แล้วาเร <c oughs> มาต่อกันที่ข้างที่2องกันดีกว่าค่ะข้างนี้นะคะข้างนี้ก็ทำเสร็จแล้วะคะมาเหมือนเดิมเลยคะ่ะทุกคนก็คือเราก็ปลัลมลงไปนะคะสามปั๊มเหมือนเดิมเลยคะ่ะหนึ่งสองมตัวทีทเมน,นี้นะคะที่อินทางลงไปเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้ากับเจ้าตัวเครื่อนะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเอ g ล l o กนะคะที่บำรุงได้ล้าลึกมากนะคะล้าลึกแบบไหนคือลึกถึงระดับของการแสดงออกของกีในเซลล์ผิวหน้าเลยนะคะทุกคนตัวทีทเมนเขาคือบู์สุด ปังสุดไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคแล้วก็มาทําต่อนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะก็ใส่และที่สาคัญนะคะดูนูสก,กินบลูเนี่ยได้รับรางวัลและดูกปรกันติที่แบบเยอะมากๆคือมั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะคือรู้สึกได้เลยว่าแบบมันซึมดีมากอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบผิวมันรู้สึกแบบผ่อนคลายผิวไม่รู้สึกเจ็บเลยตั้งแต่เริ่มใช้มาคือหลงรักฉันรักเขานะตอนนี้ฉันชอบมากอ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ พอกินทาเสร็จนะคะทุกคนกินรู้สึกเลยว่าผิวกินมันเด้งมันฟูมากแล้วมันแบบกระจ่างใสามากไม่เชื่อกิน,นลองกดหน้าให้ดูเห็นปะมันจะมีความเด้งๆมันมีความฟูฟูแล้วรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มฟูกระจ่างสว่างใสนะคะแล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำมากๆะคะ่ะแค่สองอาทิตย์เท่านั้นของดีจริงต้องไปหาตามกันจ้าแนะนำเลยจ้า